Good morning มาอีกแล้ว สวยๆ มีอะไรจะมาอวดค่ะ สาวๆทาดา สลัด โตแล้ว เป็นสาวแล้วค่ะ ใหญ่ด้วย ยาวด้วย อืม เป็นไง โตในห้องนอน วันนี้จะเก็บแล้วค่ะ มันงอนแง่นงอนแง่นแล้วอะ จะเด็ดทีละใบก็ไม่ทันใจ เอางี้เลยเนาะ แบ My breakfast ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อุลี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 